หลายคนถามว่าจะรื้อฟื้นขึ้นมาเพื่อประโยชน์อะไรนะครับ เวลาผ่านมามากกว่า 7 ทศวรรษแล้ว ผมเชื่อว่าเวลาที่ผ่านมานี้จะ ชำระ ลบล้าง ข้อความหรือสิ่งที่เป็นเท็จในประวัติศาสตร์นะครับ ผมเชื่อว่าเวลาที่ผ่านมา จะกระชาก หน้ากากอันจอมปลอมให้เราเห็นว่าใครเป็นคนที่กุบางเรื่องขึ้นมา เวลามากกว่า 72 ปีที่ผ่านไป เรื่องไหนเป็นเท็จและเรื่องไหนเป็นจริง 3 คนถูกตัดสินประหารนะครับ นิมนต์ครับ
โหตั้งแต่ฟังมาอย่างนี้ก็แสดงว่า สามท่านตายฟรีเหรอฮะ
ทุกคนบอกจะทำทำไมชีวิตของ3จำเลยถูกประหารไปแล้ว เราคืนชีวิตให้เขาไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่ครอบครัวเขารอคอยคือคืนความชอบธรรมคืนความยุติธรรมให้กับเขา ทุกคนต้องการตรงนี้นะครับ